นี่รถอะไรอ่ะ รถตู้
รถตู้
อันนี้รถอะไรอ่ะ รถตุ้มอันนี้รถอะไรอ่ะ รถต้าอันนี้รถอะไรอ่ะ รถก้าอ่ะอันนี้รถอะไรอ่ะ รถป้อโอเคอันนี้รถอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ปันกับน้องเจ้าซันจะพากันมาเล่นรถค่ะมีรถหลายชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถซุปเปอร์คาร์หรืออะไรก็ช่างค่ะมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยค่ะวันนี้พี่ปันกับน้องเจ้าซันจะมาทำอะไรกันคะ จะมาแข่งรถกันค่ะนี่นะคะเรามีรถบิ๊กฟุตอันใหญ่กับอันเล็กด้วยค่ะนี่น้องเจ้าซันเอาอันไหน เต็มเลยค่ะรถน้องเจ้าซัน น้องเจ้าซันเอารถคันไหนคะเอารถคันไหนมาแข่งกับพี่ปันดี หยิบมาเลยหยิบมา เอาคันนั้นมันไม่ใช่รถอะดิมันเป็นเฮลิคอปเตอร์เอารถครับ นะมางั้นถ้าจะเอาเฮลิคอปเตอร์ก็มาได้มา
เอามา
นะครับ1 2เอาไม่เล่นเหรอคะ
เก็ บอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่เล่นเลยค่ะจะมาแข่งกับพี่สองคนใช่ไหมมาเร็วมาเร็วมาเร็วมารีบแข่งเร็วนี่นะคะน้องเจ้าซันกำลังเคลียร์สนามแข่งรถอยู่ค่ะ
เอาพี่ปัน เข็นมา ไม่เขาไม่เล่นแบบนั้น
เอาเล่นยังไงอ่ะ
มานี่เอามานี่มาแม่เนี่ยเอาให้ดูนั่นแหละเห็นไหมอ่ะ รถคันนี้นะรถคันนี้นะเพื่อนๆแรงมากเลยแค่เราทำแบบนี้ <laughs> แรงมากเลยแล้วเขาจะไม่ไปข้างหน้าไหนนะ ยกล้อด้วย
เห็นไหมเมื่อกี้ แม่เอามือรองเขานะ1 2 3อ้าว
ยกล้อด้วย
น้องเจ้าซันทำมืออย่างนี้สิทำมืออย่างนี้สิที่พื้นแล้วพี่จะให้ใส่เท้าน้องเจ้าซัน อ้าว ไหนน้องเจ้าซันจะมาแข่งรถกับพี่ไหม
ไหนนี่แม่เอารถไอ้นี่ของน้องดีกว่ารถอะไรนี่ รถโม่ นี่
ร่วม
รถโม่ น้องนี่สมองว่าเป็นรถโม่
อันนี้รถอะไรครับ รถกาแล้วนี่รถอะไรอ่ะ รถปั่นเหรออ๋อรถปั่นนี่รถอะไรอ่ะ รถตู้
รถตู้
อันนี้รถอะไรอ่ะ รถตุ้มอันนี้รถอะไรอ่ะ รถต้าอันนี้รถอะไรอ่ะ รถก้าอ่ะอันนี้รถอะไรอ่ะ รถป้อโอเคอันนี้รถอะไรอ่ะ รถกา รถคาใช่ไหมอันนี้รถอะไรอ่ะ
รถเก๋ง
รถอะไร โอเครถเจ๋ง
รถเก๋ง
อันนี้รถอะไรอ่ะ
รถตำรวจ
รถตำรวจ อันนี้รถอะไรอ่ะ
นี่ก็ อันนี้ก็รถตำรวจ
ตำรวจ
รถอะไร
รถตำรวจแล้ว
รถอะไรนะรถอะไรนะ
อันนี้รถอะไรนะ ตำรวจอันนี้รถอะไร สปอร์ต สปอร์ต รถสปอร์ต รถด่วน
รถตรวจ
อันนี้รถอะไรรถดูดซ่วม
ไม่ใช่
รถแบกปูน เก่งมาก รถบิ๊กฟุต บิ๊กฟุต ฝนตกค่ะทุกคนได้ยินเสียงฝนไหมไหนน้องๆเล่นเฮลิคอปเตอร์ยังไงไหนเล่นให้พี่ดูหน่อย
เฮลิคอปเตอร์มันต้องอยู่บนอากาศนะลูก
รถเชอเหรอ
น้องๆ
น้องไม่เล่นเลยอ่ะ น้อง
งั้นเดี๋ยวพาน้องเจ้าซันไปขี่เฮลิคอปเตอร์ก่อนเจอกันใหม่ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ